せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
หนึ่งแค้นหนึ่งปรารถนา บทที่30หลิวซื่อ เจ้าเพิ่งกล่าวว่าแม่นมซูถูกคนวางแผนปองร้าย ถูกโบยจนปางตาย เช่นนั้น คนคนนั้นที่เจ้ากล่าวถึง แท้จริงคือผู้ใด ไม่รอให้หลิวอีเหนียงบอกชื่อตัวการ ก็ได้ยินน้ำเสียงกระจ่างใส ดังขึ้นที่หน้าประตูใหญ่อย่างไม่ทุกข์ร้อน คนที่สั่งโบยแม่นมซูจนปางตายคนนั้น คือข้าไปลั่วเจิงเองเจ้าค่ะ เมื่อมองตามเสียงไป จึงเห็นไปลั่วเจิงกับเฮ่อปี้หลัน เดินตามกันออกมาจากหน้าประตู เพื่อต้อนรับฮูหยินผู้เฒ่าไปกับท่านโหกับจวน ส่วนละครโศกที่หลิวอีเหนียงจัดฉากใช้ผู้คนมากมาย แบกแม่นมซูที่ใกล้ตายออกมาจากเรือน ล้วนอยู่ในสายตาของไปลั่วเจิงมาตลอดตอนแรกเฮ่อปี้หลันยังเกลี้ยกล่อมหลานสาวของตนเสียงเบา ให้รีบบอกความจริงไปก่อน อย่าให้โอกาสหลิวอีเหนียงที่เป็นคนผิด ชิงตัดหน้าฟ้องก่อนเป็นอันขาด ไปลั่วเจิงกลับยิ้มอย่างไม่แยแสสักนิด จากนั้นกล่าวอย่างไม่ใส่ใจว่า ในเมื่อหลิวอีเหนียงอยากจะแสดงละครโศกนัก หากพวกเราไม่ให้โอกาสนางได้แสดง จะไม่เป็นการรังแกคนจนตายหรอกหรือ ท่านน้าวางใจเถิด ถึงแม้ให้หลิวอีเหนียงยืมสมองอีก10หัว นางก็ถูกกำหนดมาแล้วว่าต้องกลายเป็นเครื่องสังเวยในตอนจบของละครชวนหัวครั้งนี้ แม้เฮ่อปี้หลันยังรู้สึกไม่วางใจอยู่บ้าง ทว่าได้ยินหลานสาวที่รักของตนมั่นอกมั่นใจเพียงนี้ จึงไม่ได้เอ่ยปากห้ามปรามต่อไป ในความเป็นจริง หลังจากผ่านเรื่องราวใหญ่โตเมื่อครั้งนั้นมาแล้ว นางก็ไม่กล้ามองไปลั่วเจิงเป็นเด็กธรรมดาอีกต่อไป อย่าว่าแต่นางไปฮูหยินที่เพิ่งดำรงตำแหน่งได้ครึ่งปี จะไม่มีพลังอันน่าครั่นครามนั้น ต่อให้พี่สาวของนางเฮ่อปี้หวายังมีชีวิตอยู่ เกรงว่าก็คงไม่มีพลังทำลายล้างถึงครึ่งหนึ่งของไปลั่วเจิง หูหยินผู้เฒ่าไปกับไปเจิ้งเจีย พากันตกใจกับวาจาที่โพร่งขึ้นอย่างกระทันหันของไปลั่วเจิง ตอนแรกแม่ลูกคู่นี้ยังนึกว่าสาเหตุที่แม่นมซูมีใบหน้าไร้สีเลือดลมหายใจรวยริน เพราะในจวนประสบกับโจรหรือพวกนางโดนโจรปล้นขณะที่ออกไปเดินเล่นซื้อของ นึกไม่ถึงว่าคนที่ออกมายอมรับผิดในช่วงเวลาสำคัญเช่นนี้ กลับเป็นคุณหนูรองไป
ที่สองแม่ลูกรักดั่งดวงใจ
เจิงเอ๋อหลายวันมานี้พ่อกับท่านย่าไม่อยู่ที่จวน เกิดเรื่องใหญ่อะไรขึ้นกันแน่
ไปลั่วเจิงไม่ทันตอบวาจา ก็เห็นไปลั่วฉิงถลาออกมาจากในเรือน ราวกับผีเสื้อน้อยตัวหนึ่ง ท่านพ่อ เรื่องนี้ท่านต้องตัดสินให้ท่านแม่ของข้ากับแม่นมซูนะเจ้าคะ ไปลั่วเจิงเป็นผู้น้อย ล่วงเกินผู้ใหญ่ ไม่เพียงสั่งคนโบยแม่นมซูหลายสิบไม้ ยังตัดสินใจโดยพลการไล่ผู้ดูแลหลี่ของห้องบัญชี ออกจากจวนตระกูลไป ไม่ว่าจ้างอีกตลอดไป หากไม่เพราะหลายวันมานี้ข้ากับท่านแม่ระมัดระวัง หลบอยู่แต่ในเรือนของตัวเอง ไม่ก้าวเท้าออกไปไหน ดีไม่ดีนางเด็กสมควรตายนี่ แม้แต่ข้ากับท่านแม่ของข้านางก็คงไล่ออกจากจวนไปแล้ว จวนตระกูลไปตั้งแต่เบื้องบนยันเบื้องล่าง นอกจากหลิวอีเหนียงที่เป็นยอดคน ทางด้านชอบกลับถูกเป็นผิด กลับดำเป็นขาวแล้ว ไปลั่วฉิงที่นางเลี้ยงดูจนเติบใหญ่มากับมือ และตั้งใจอบรมสั่งสอนมาถึง 12 ปีเต็ม จึงเป็นอีกผู้หนึ่งที่ไม่เป็นรองหลิวอีเหนียงอย่างแน่นอน ตั้งแต่ก่อนที่ฮูหยินผู้เฒ่าไปกับไปเจิ้งเจียจะกลับจวน สองแม่ลูกได้วางแผนการทั้งหมดมาเรียบร้อยแล้ว จากในเรือนชิวเย่เก๋อ สิ่งที่พวกนางต้องทำก็คือ ชิงตัดหน้าไปฟ้องฮูหยินผู้เฒ่าไปก่อน ไม่ต้องสนใจว่าแท้จริงแล้วแม่นมซูถูกโบยเพราะสาเหตุใด ขอเพียงฮูหยินผู้เฒ่าไปได้เห็นสภาพอันน่าเวทนาของแม่นมซูในตอนนี้ กอบกับพวกนางสองแม่ลูกพร้อมใจกันแผ่เสียงร้องไห้คร่ำครวญจนเสียงแหบเสียงแห้ง ไม่เชื่อหรอกว่าฮูหยินผู้เฒ่าจะใจร้ายได้ลงคอ มองดูพวกนางคนของเรือนชิวเย่เก๋อถูกรังแก จนโงหัวไม่ขึ้นอยู่เฉยๆได้ ไปลั่วเจิงที่ถูกคนรุมตำหนิเสียงเกรี้ยวกราด หัวเราะขึ้นมาด้วยสีหน้าสงบเยือกเย็น ท่านย่า ท่านพ่อ พวกท่านรีบเร่งเดินทาง จากวัดฝ่าหวากลับมายังเมืองหลวง คงเหน็ดเหนื่อยและลำบากมาตลอดทางเป็นแน่ แม้ว่าในจวนจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเล็กๆขึ้นจริง ทว่ามีเรื่องขัดแย้งอันใด พวกเราสามารถปิดประตู พูดคุยเป็นการส่วนตัวได้ การทำเช่นนี้ในสถานที่กว้างขวาง มีผู้คนมากมาย จะเป็นการดึงดูดผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาให้ล้อมวงมุงดู สุดท้ายผู้ที่เสียหน้าก็คือจวนตระกูลไปของพวกเรา ไม่รู้ว่ามีคนจงใจทำเช่นนี้หรือไม่ เกี้ยวของฮูหยินผู้เฒ่าไปยังไม่ทันเข้าประตูบ้าน ก็ถูกหลิวอีเหนียงขวางไว้ที่หน้าประตูเสียก่อน ทั้งร้องไห้ทั้งตะโกนว่าอีกฝ่ายต้องตัดสินเรื่องราวให้ตนเองให้ได้ เฮอปี้หลันที่มีชาติกำเนิดจากตระกูลบัณฑิต ก็รู้สึกว่าการโต้เถียงกับอนุภรรยาต่อหน้าชาวบ้านที่ล้อมวงมุงดูมากมายเพียงนี้ ช่างเป็นที่น่าขายหน้าจริงๆ สิ่งที่ทำให้นางโกรธที่สุดก็คือ ยามปกตินางอดทนอดกลั้น ประนีประนอมต่อหลิวอีเหนียงแม่ลูกเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนางจะไม่ได้รับการสนับสนุนและการเข้าอกเข้าใจจากอีกฝ่ายเป็นการตอบแทนแล้ว ตรงกันข้ามยังสร้างปัญหาให้นางเดือดร้อนไม่จบไม่สิ้นอีกด้วย ไม่รู้ถูกทำให้โมโหหรืออย่างไร จึงรู้สึกแน่นหน้าอกขึ้นมาวูบหนึ่งอย่างไม่มีสาเหตุ อีกทั้งยังวิงเวียนศีรษะเล็กน้อย กระทั่งในท้องยังปั่นป่วน ยามนี้นางรู้สึกอยากอาเจียนออกมา หลิวอีเหนียงตั้งหน้าตั้งตาหาเรื่องต่อไป ในร่างของนางมีเพียงโลหิตที่เดือดพล่าน กลัวใต้ล่านี้ไม่วุ่นวาย ยามนี้เห็นไปลั่วเจิง หมายจะพักเรื่องราวให้ผู้คนสงบจิตใจก่อน หลอกล่อฮูหยินผู้เฒ่าไปกับท่านโหเข้าบ้านไปค่อยคุยกัน นางแทบไม่ได้คิดเสียด้วยซ้ำ พลันกล่าวเสียงสูงว่า นี่คุณหนูรองหวาดกลัวอันใดหรือ มีปัญญาฉวยโอกาสรังแกพวกเราสองแม่ลูก ตอนที่ฮูหยินผู้เฒ่าไม่อยู่จวน ไฉนจึงไม่มีปัญญาให้ชาวบ้านที่ล้อมวงมุงดูได้ประจักษ์แก่สายตาว่าเด็กป่าเถื่อนเช่นเจ้า แผลงฤทธิ์แผลงเดชหยาบคายไร้เหตุผลอย่างไร ดังนั้นสิ่งที่หลิวอีเหนียงต้องการก็คือ วันนี้เจ้าต้องการตัดสินผิดถูกกับข้าต่อหน้าชาวบ้านที่ล้อมวงมุงดูอยู่มากมายเพียงนี้ให้ได้ใช่หรือไม่ หลิวอีเหนียงแสยะยิ้ม ข้าเพียงอยากให้ฮูหยินผู้เฒ่าตัดสินถูกผิดเท่านั้น เจ้าบอยแม่นมซูอย่างทารุณไล่ผู้ดูแลหลี่ออกจากจวน บีบคั้นพวกเราสองแม่ลูก จนไม่กล้าหายใจในจวนโห แท้จริงแล้วเพราะคิดจะขับไล่เข่นฆ่าคนของเรือนชิวเย่เก๋อให้หมดสิ้นไปใช่หรือไม่ ไม่รู้ฝีมือการแสดงของหลิวอีเหนียงสูงส่งเกินไปหรือไม่ หรือนางปั้นแต่งภาพลักษณ์สตรีผู้อ่อนแอได้สมจริงเกินไปกันแน่ นอกจากฮูหยินผู้เฒ่าไปกับไปเจิ้งเจีย ชาวบ้านที่ล้อมวงมุงดูอยู่ที่หน้าประตูเหล่านั้น ไม่มีใครไม่วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา ต่อละครชวนหัวที่เกิดขึ้นหน้าจวนโหครั้งนี้ บางคนบอกว่าหลิวอีเหนียงแม่ลูกน่าสงสาร บางคนบอกว่าคุณหนูรองตระกูลไปอารมณ์ร้าย ยังมีบางคนซุบซิบนินทา นับตั้งแต่เซียวหยวนโหแห่งจวนตระกูลไป แต่งภรรยาเป็นต้นมา จวนอันใหญ่โตก็ไม่สงบสุขขึ้นทุกที ไม่รู้ไปฮูหยินคนใหม่ปกครองบ้านอย่างไร้แบบแผน หรืออนุภรรยาของจวนโหไม่ยอมอยู่ในตำแหน่งอนุ คิดล่วงเกินผู้ที่อยู่สูงกว่ากันแน่ สรุปว่าสถานที่ที่มีความครึกครื้นให้ดู ย่อมไม่ขาดชาวบ้านที่ล้อมวงมุงดู โดยเฉพาะตระกูลใหญ่มีอำนาจ เช่นจวนเซียวหยวนโหด้วยแล้ว เรื่องซุบซิบที่แพร่ออกมา ยิ่งมีความน่าดู และความบันเทิงเริงใจไม่ใช่น้อย ถึงแม้ไปเจิ้งเจียจะเป็นบุรุษรูปร่างสูงใหญ่กำยำคนหนึ่ง แต่ยามที่เผชิญหน้ากับโทสะและมารยาของสตรี เขากลับรู้สึกจนปัญญาจริงๆ ฮูหยินผู้เฒ่าไปไม่อยากอับอายขายหน้าต่อทานกำนันเช่นนี้ทว่าหลิวอีเหนียงพูดมาถึงขั้นนี้แล้ว หากนางดึงดันที่จะปิดประตูสะสางเรื่องนี้ ไม่สนใจว่าโฉมหน้าที่แท้จริงของเรื่องนี้เป็นอย่างไร ผลที่ตามมาต้องไม่เป็นประโยชน์ต่อไปลั่วเจิงอย่างแน่นอน ถึงอย่างไร สภาพที่แม่นมซูนอนหายใจรวยริน ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ล้วนได้เห็นอย่างชัดเจน คนเราก็เป็นเช่นนี้ ไม่ว่าโฉมหน้าที่แท้จริงของเรื่องราวจะเป็นเช่นไร ผู้ที่อ่อนแอย่อมได้รับความเห็นใจจากคนส่วนใหญ่เสมอ แน่นอน ฮูหยินผู้เฒ่าไปยอมรับว่าตนเองมีความเห็นแก่ตัว นางไม่ได้ตาบอดและไม่ได้โง่ สมองของนางยังหลักแหลมอยู่ ยามปกติหลิวอีเหนียงก็กล้าก่อความวุ่นวายในบ้านต่อหน้าต่อตานางอยู่แล้ว ตอนนี้นางกับลูกชายไม่อยู่บ้านหลายวัน หากสตรีไม่เจียมตัวเช่นนี้ ไม่ได้รื้อหลังคาบ้านออกมา ก็คงไม่ยอมเลิกราแต่โดยดีทว่าหากนางเอาแต่เข้าข้างหลานสาวคนเล็ก ด้วยนิสัยไม่รู้จักจบสิ้นของหลิวอีเหนียง อีกฝ่ายต้องไม่ยอมจำนนทั้งปากและใจแน่นอน ในเมื่ออีกฝ่ายทำหน้าตาขึงขัง จะทำเรื่องราวใหญ่โตให้ได้ ทั้งฝ่ายไปลั่วเจิงที่หน้าตาดูมีแผนการในใจ เห็นได้ชัดว่าเตรียมพร้อมต่อสู้เอาชนะศึกเรียบร้อยแล้ว ฮูหยินผู้เฒ่าไปยอมให้ความร่วมมือจนถึงที่สุด ตีหน้าเคร่งขรึมตลอดเวลา ให้หลิวอีเหนียงบอกเล่าต้นสายปลายเหตุที่นางไม่ได้รับความเป็นธรรมออกมาให้หมด หลิวอีเหนียงเห็นว่าหยาดน้ำตาที่พรั่งพรูจากหางตา และทักษะการแสดงอันยอดเยี่ยมของนาง ในที่สุดก็นำพามา ซึ่งการสนับสนุนจากคนที่ดูอยู่รอบข้าง อีกทั้งเห็นฮูหยินผู้เฒ่าไป ยอมให้โอกาสนางร้องเรียนต่อหน้าทุกคน นางจึงแทบจะฉกฉวยโอกาสในทันที เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อหลายวันก่อนออกมา จนหมดสิ้นอย่างใส่สีตีไข่รอบหนึ่ง อะไรเรียกว่าคนผิดชิงตัดหน้าฟ้องก่อน การกระทำนี้ของหลิวอีเหนียง ก็คือคนผิดชิงตัดหน้าฟ้องก่อนตามแบบฉบับ วันนั้นเหตุผลที่ไปลั่วเจิงสั่งโบยแม่นมซูด้วยความโกรธสุดขีด เป็นเพราะอีกฝ่ายไม่เห็นเฮ่อปี้หลันผู้เป็นไปฮูหยินอยู่ในสายตา แต่พอเรื่องมาถึงปากของหลิวอีเหนียง ความจริงทั้งหมดล้วนถูกบิดเบือน เรื่องราวจากปากของหลิวอีเหนียงเป็นเช่นนี้ ผู้ดูแลหลี่ของห้องบัญชี รับใช้จวนตระกูลไปอย่างแข็งขันดุจสุนัขรับใช้ กลับถูกไปฮูหยินที่เพิ่งดำรงตำแหน่งได้ไม่นาน จับผิดสารพัด ผู้ดูแลหลี่โต้เถียงไม่กี่คำ ก็ถูกคุณหนูรองที่ได้ยินข่าว จึงรีบรุดมา มีคำสั่งปลดเขาออกจากตำแหน่ง ไม่เพียงเท่านี้ คุณหนูรองยังอาศัยวรยุทธ์ที่ตนเองร่ำเรียนมาจากอาจารย์ ตบผู้ดูแลหลี่ต่อหน้าทุกคนโดยแรง ภาพเหตุการณ์นี้ถูกหลิวอีเหนียงกับแม่นมซูสองนายบ่าวเห็นเข้าพอดี แม่นมซูที่ทนดูไม่ไหว เพียงเอ่ยปากขอความเป็นธรรมไม่กี่คำเท่านั้น คุณหนูรองตระกูลไปที่มีท่าทางดุร้ายก็เรียกคนเข้ามา จับแม่นมซูที่อายุมากแล้วโบยจนเกือบตายอย่างไม่ให้โต้แย้งใดๆทั้งสิ้น ร้องทุกข์มาถึงตอนท้าย หลิวอีเหนียงยังไม่ลืมบีบน้ำตาแห่งความเจ็บปวดออกมาสองหยด เพื่อขอความเห็นใจจากผู้คน ในบรรดาชาวบ้านที่ล้อมวงมุงดู มีหลายคนที่บังเกิดความเห็นใจต่อการร่ำไห้ของหลิวอีเหนียงขึ้นมาจริงๆ ถึงแม้รูปโฉมของหลิวอีเหนียงจะไม่ได้งดงามเป็นหนึ่ง แต่ในเมื่อตอนนั้นฮูหยินผู้เฒ่าไปต้องตานางได้ ก็เพียงพอกับการพิสูจน์ว่านางมีหน้าตาจัดว่าไม่เลว ชาวบ้านที่ล้อมวงมุงดู นอกจากสตรีที่ชอบซุบซิบนินทา ชอบวิพากษ์วิจารณ์ถูกผิดแล้ว ยังมีบุรุษอยู่ในเหตุการณ์ไม่น้อย หลิวอีเหนียงกำลังอยู่ในวัยที่ยังคงงดงาม ใช้ชีวิตสุขสบายอยู่ในจวนโหมา10 กว่าปี ไม่ว่าผิวพรรณหรือบุคลิก ล้วนดูแลอย่างดีเป็นพิเศษ ขณะนี้นางจงใจสร้างภาพลักษณ์ของตนเอง แสร้งทำเป็นสาวเจ้าน้ำตาผู้บริสุทธิ์และน่าสงสารที่ถูกรังแกจนเหลืออด เพียงไม่นานก็ทำให้บรรดาบุรุษที่เห็นอกเห็นใจหญิงงามเหล่านั้นบังเกิดความรู้สึกสงสารเวทนานางขึ้นมาในหัวใจได้แล้ว พร้อมทั้งก่นด่าเซียวหยวนโห ด้วยความริษยาในใจว่าในจวนมีของดีเช่นนี้อยู่ข้างกาย เขาช่างโชคดีเหลือเกิน แน่นอนยังมีชาวบ้านอีกส่วนหนึ่งที่เคยได้ยินเรื่องราวภายในของจวนโหตามท้องตลาดมาบ้าง รู้ว่าอนุภรรยาของจวนโหที่ร้องไห้คร่ำครวญอยู่ตรงหน้านี้ นับตั้งแต่วันที่นางเข้าจวนมา ก็เป็นพวกไม่เจียมตัว นางอยากได้ตำแหน่งของไปฮูหยินมาตลอด น่าเสียดายที่เซียวหยวนโหไม่ยอมให้นางได้สมปรารถนา เพียงพอที่จะอธิบายได้ว่าหลิวซื่อผู้นี้ยามอยู่ในจวนโหต้องไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเป็นแน่ ไม่ว่าในใจของผู้อื่นจะคิดเช่นไร หลังจากหลิวอีเหนียงทุ่มเทสุดแรงกายแรงใจ แสดงละครฉากนี้ออกมา นางก็เกิดความรู้สึกประสบผลสำเร็จเล็กๆขึ้นในใจ นางไม่เชื่อหรอกว่าด้วยทักษะการแสดงและความสามารถของนางจะจัดการสตรีที่เพิ่งแต่งเข้าจวนมาเพียงครึ่งปี และนางเด็กที่อายุแค่10 ขวบไม่ได้ เฮอปีหลันผู้นี้ใช้ชีวิตค่อนข้างซื่อตรงไม่ซับซ้อน เมื่อเห็นว่าหลิวอีเหนียงไม่เพียงเป็นคนผิด ชิงตัดหน้าฟ้องก่อน ยังมีเจตนากลับดำเป็นขาวมาแหวงกัดอีก จึงโมโหจนดวงหน้างามซีดขาวทันที นางคิดไม่ถึงจริงๆ ว่าหลิวฟางอีสตรีนางนี้จะไร้ยางอายจนไร้ขีดจำกัดเช่นนี้ ในใจของนางยิ่งโมโหมากเท่าไร ร่างกายก็ยิ่งไม่สบายมากขึ้นเท่านั้น ไปลั่วเจิงสังเกตเห็นความผิดปกติของอีกฝ่ายอย่างรวดเร็ว กล่าวด้วยความกังวลเล็กน้อย ท่านนะ ท่านเป็นอะไรไป เฮอปีหลันที่สีหน้าย่ำแย่ส่ายศีรษะ ไปลั่วเจิงเข้าใจว่าที่ท่านน้าโกรธถึงเพียงนี้ เป็นเพราะถูกหลิวอีเหนียงทำให้โมโห นางบีบนวดฝ่ามือของท่านน้าที่เย็นเฉียบ และมีเหงื่อซึมอย่างแผ่วเบาผ่านแขนเสื้อ ราวกับกำลังใช้วิธีนี้ปลอบโยนอีกฝ่ายว่าอย่าโมโห ทุกอย่างให้นางจัดการเอง ไม่รู้คำปลอบโยนของหลานสาวใช้ได้ผล หรือความอึดอัดที่สุมอยู่ในอกทุเลาลง ความรู้สึกหงุดหงิดกระวนกระวาย จึงค่อยๆลดลงไปไม่น้อย โดยไม่รู้ตัว ไปลั่วเจิงเห็นสีหน้าของท่านน้าผ่อนคลายขึ้นเล็กน้อย ถึงแม้ตอนนี้ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง แต่เป็นกังวลว่าร่างกายของอีกฝ่ายจะมีอะไรที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้น จึงหยุดความคิดที่จะเล่นกับหลิวอีเหนียงต่อไป นางลงมือเด็ดขาดรวดเร็วกล่าวว่า มีประโยคนึงกล่าวไว้ว่า ก่อนตัดสินว่าคนคนหนึ่งมีความผิด อันดับแรกต้องนำหลักฐานที่ทำให้คนผู้นี้ยอมจำนนทั้งปากและใจออกมาเสียก่อน หลิวอีเหนียง เจ้าประณามเจิงเอ๋อต่อหน้าผู้คนมากมายเพียงนี้ไม่หยุด เจิงเอ๋ออยากรู้เป็นอย่างยิ่ง มีใครพิสูจน์ได้บ้างว่าเจ้าไม่ได้กำลังโป้ปด เมื่อหลิวอีเหนียงได้ฟังดังนี้ รีบกล่าวอย่างลำพองใจทันที ต้องการหลักฐานใช่หรือไม่ ขณะกล่าวนางส่งสายตาให้คนข้างกาย ไม่นานนัก บรรดาบุรุษสตรีคนแก่และเด็กที่ทำงานอยู่ในจวนก็ถูกเรียกออกมา พอดูให้ละเอียด คนเหล่านี้ล้วนเป็นบ่าวไพร่ที่ทำงานในจวนมาหลายสิบปีทั้งสิ้น ดังนั้นจึงพูดได้ว่าหลิวอีเหนียงเป็นสตรีที่ความคิดจิตใจละเอียดรอบคอบผู้หนึ่งก่อนหน้าที่พวกฮูหยินผู้เฒ่าไปจะกลับมา นางแอบเตรียมการทุกอย่างไว้เรียบร้อยนานแล้ว ส่วนบ่าวไพร่ในบ้านเหล่านี้ล้วนเป็นพยานที่นางทุ่มเงินเก็บหอมรอมริบมาซื้อตัวไว้แล้วทั้งสิ้น นางไม่เชื่อหรอกว่าด้วยการเป็นพยานของบ่าวไพร่ในบ้านมากมายเพียงนี้ ยังจะล้มไปลั่วเจิงนางเด็กชั้นต่ำผู้นี้และเฮ่อปี้หลันนางผู้หญิงชั้นต่ำคนนั้นไม่ได้ ขอเพียงฮูหยินผู้เฒ่ากับท่านโหบังเกิดความรังเกียจสองน้าหลานขึ้นในใจ นางเชื่อว่าช้าเร็วต้องมีสักวันที่จวนโหอันใหญ่โตจะตกอยู่ในกำมือของนาง ด้วยความฝันอันงดงามนี้บนใบหน้างดงามที่ตอนแรกยังมีน้ำตาของหลิวอีเหนียงพลันปรากฏรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ขึ้น ส่วนบ่าวไพร่ในบ้านที่ทยอยกันออกมาเหล่านั้นล้วนเป็นบ่าวรับใช้ที่ฮูหยินผู้เฒ่าไปชื่นชมและไว้เนื้อเชื่อใจเป็นพิเศษทั้งสิ้น หลิวอีเหนียงไม่ได้โง่เขลาหมายจะโน้มน้าวฮูหยินผู้เฒ่าหากอาศัยคำพูดของนางเพียงฝ่ายเดียวย่อมไม่น่าเชื่อถือ ในเมื่อไปลั่วเจิงเอ่ยปากว่าต้องการคนมาเป็นพยาน นางจึงทำให้อีกฝ่ายสมใจปรารถนา เชิญคนที่ฮูหยินผู้เฒ่าไว้เนื้อเชื่อใจออกมาทั้งหมด แต่ละคนให้ทอง10ตำลึง ไม่ว่าคนผู้นั้นจะมีหัวใจแข็งดังหิน ก็ไม่อาจปฏิเสธความเย้ายวนเช่นนี้ได้แน่นอน ขอเพียงคนเหล่านี้ยอมรับทอง10ตำลึงของนาง การกล่าววาจาที่ขัดต่อความรู้สึกในใจต่อหน้าฮูหยินผู้เฒ่าจึงเป็นเรื่องง่ายดาย ฮูหยินผู้เฒ่าไปมองดูบ่าวไพร่ที่ยืนเรียงแถวอยู่เบื้องหน้า หรี่ตาลงโดยไม่รู้ตัว นางกวักมือเรียกสตรีอายุราว40กว่าปีคนหนึ่งที่ยืนอยู่หน้าสุดมาหา สตรีนางนั้นเข้ามาเป็นสาวใช้ที่จวนตระกูลไปตั้งแต่อายุ10กว่าปี ทำงานด้วยความตั้งใจและรอบคอบ ได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจและความสำคัญจากฮูหยินผู้เฒ่าไปอย่างยิ่ง
เหมยเอ๋อไหนเจ้าลองพูดมาให้ข้าฮูหยินผู้เฒ่าฟังสักหน่อย เรื่องที่หลิวซื่อเพิ่งพูดต่อหน้าผู้คนมากมาย เป็นความจริงหรือเท็จกันแน่
สตรีที่ชื่อว่าเหมยเอ๋อมองหลิวอีเหนียงที่มีสีหน้าลำพองใจอย่างเรียบเฉยแวบหนึ่ง จากนั้นก้าวออกมาสองสามก้าวไปทางฮูหยินผู้เฒ่าไป กล่าวด้วยความเคารพยำเกรงว่า เรียนฮูหยินผู้เฒ่า วาจาที่หลิวอีเหนียงเพิ่งกล่าวออกมาล้วนบิดเบือนจากความเป็นจริง เหลวไหลทั้งสิ้นเจ้าค่ะ เพียงวาจาไม่กี่คำนี้ออกจากปาก ไม่เพียงชาวบ้านที่ล้อมวงมุงดู มีสีหน้าเปลี่ยนไป กระทั่งหลิวอีเหนียงที่กำลังรออีกฝ่ายใส่ร้ายเฮ่อปี้หลันน้าหลาน ก็ยังตะลึงงันไปด้วย อะไรกัน บิดเบือนความจริง เหลวไหลทั้งสิ้น ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ